สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ ใครพอทราบช่วยบอกทีนะคะว่าเนี่ยคือเห็ดอะไร เขามาขึ้นอยู่ที่ตอไม้นะคะ อันนี้คือเป็นต้นสะเดาค่ะ อ่า เราตัดโค่นต้นสะเดาลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มีเห็ดมาเกิดเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นเห็ดอะไร แล้วก็ยอดไม้ใบไม้ก็แทงทะลุเขาขึ้นมาเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ทะลุขึ้นมาบนดอกเห็ดเลย มีหลายดอกเลยนะคะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเห็ดอะไร อยู่ทางฝั่งนี้นี่มีสามดอกนะคะ แล้วก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็มีอีกค่ะเนี่ย มีดอกเล็กๆที่เพิ่งเพิ่งจะเกิดด้วยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ดอกนี้เขาน่าจะเพิ่งเกิดนะคะ ก็โดนต้นไม้ทิ่มแทงทะลุขึ้นมาเยอะแยะเลย โอ้ยดอกนี้ใหญ่มากเลย อืม ถอนต้นหญ้าทิ้งเลย มีต้นข่อยนี่ต้องหามีดหาอะไรมาตัด ดอกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ ดอกนี้ใครพอทราบช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่านี่คือเห็ดอะไร <laughs> ป้านอมไม่รู้จักอะค่ะ ไม่แน่ใจ เขาเหมือนเห็ดเป๋าฮื้อ ใช่หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไง เพราะจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้จัก ก็เคยเห็นแค่รูปลักษณะของเขาเท่านั้นเอง เห็ดเป๋าฮื้อนะคะแล้วนี่เขามีตรงนี้ยื่นออกมานี่เขาจะเป็นดอกออกมาอีกหรือเปล่านี่ ไม่เคยมาดูใกล้ชิดสักทีนึงเดินผ่านไปผ่านมาเห็นว่ามีเห็ดขึ้น แต่ก็ไม่ไม่ได้เข้ามาดู ไม่ได้แวะดู จริงๆจังๆอะนะคะ วันนี้ผ่านมาอีกรอบนึงก็เลยอ่ะแวะเข้ามาดูซะหน่อย เข้ามาเห็นแล้วก็ อื้อหือ ดอกใหญ่มากๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิป ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอจบไว้เท่านี้นะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ